สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับ loops ขนมเค้กเคลือบช็อกโกแลตรูปโดนัทตราคาฟูนะครับก็สาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับ Made in France นะครับก็หรือว่า Made in นะครับประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะจ๊ะโอ้โหข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลนะครับจากดินแดนน้ำหอมนะฝรั่งเศสเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีแป้งสาลี ไข่ และผลิตภัณฑ์จากนมใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันดีกว่านะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันบ้างแหม่มาไกลจากฝรั่งเศสเลยเหรอ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไหนดูซิเราจะได้อย่างนี้มาทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันนะจ๊ะในนี้อ่ะเดี๋ยวลองแกะมานะครับว่าโดนเนี่ยมันจะเหมือนกันไหมจ๊ะขนมเค้กเคลือบช็อกโกแลตรูปโดนัทดูที่มันจะเหมือนไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ เดี๋ยวก่อนเทียบขนาดไหน อ่ะก็ได้อยู่นะเฮ้ยแต่เขาบอกนะมองไกลๆนะไม่บอกพี่อันนะครับก็เนี่ยโดนัทธรรมดานี่แหละจ๊ะ อ่ะข้างหน้าข้างหลังนี่เคลือบครึ่งเดียวนะจ๊ะ โอเคนะกลิ่นก็หอมใช้ได้นะครับมาคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะ กินไปแล้วหรือรสชาติได้เฮ้ยเขาบอกว่าตัวนี้ทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับลืมบอกราคานะครับไอ้ตัวเนี้ย ราคาเท่าไหร่วะ200 กว่าบาทนะครับพูดง่ายๆอ่ะไอ้โดนัทชิ้นเนี้ยตก อันละ40 บาทนะจ๊ะเฮ้ยแต่ว่า มันก็ตรงๆนะไม่บอกพี่อันพี่อันให้ราคา30 บาทนะครับกับตัวนี้ถามว่ามันดีไหมมันดีกว่าอย่างอื่นอย่างชัดเจนนะครับอย่างแรกคือนี่จ้านะครับเนี่ย เนื้อ ที่ทำเนี้ย เป็นแบบเกรดอย่างดีซึ่ง ดีกว่าเจ้า10 บาท20 บาทเยอะมากนะครับพี่อันถึงบอกไงถ้าไม่บอกพี่อันไม่ให้ราคา35 บาทเพราะว่าเกรดในเรื่องของ เนื้อเค้กอ่ะดีมากนิ่มนวลนะครับ แล้วมาอ่านส่วนประกอบนะ มันจะมีอะไรที่ไม่เหมือนกับเราไงไอ้เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยมันมีน้ำมันของ red cheese เข้ามาด้วยซึ่งเฮ้ยมันให้มีรสชาติอีกแบบหนึ่งรวมถึงนะครับ ต้องบอกก่อนใครเคยเรียนทำเค้กแบบพี่อันจะรู้นะครับว่าแป้งสาลีมันมีเกรดนะจ๊ะ อันนี้เขาใช้แป้งสาลีเกรดอย่างดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณภาพมันก็จะต่างจากทั่วๆไปนะครับ เพราะพี่ก็เคยเรียนทำเค้กนะครับ ถ้าเกิดเรียนแบบอะไรที่ธรรมดาหน่อยก็จะแป้งสาลียี่ห้อหนึ่งนะครับ ถ้าไปเรียนที่แพงๆแป้งสาลีก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เฮ้ยไอเนี้ยแล้วเกรดมันให้เกรดคุณภาพต่างกันชัดเจนครับเนี่ยมันเป็นแป้งเกรดสาลีเกรดอย่างดีนะครับ ก็แบบว่าแล้วทำเนี่ยออกมาแบบนิ่มนุ่มนะครับ อร่อยแล้วก็ในเรื่องของช็อกโกแลตเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นช็อกโกแลตแบบ กลางๆ แต่ ตัวเนี้ยพออ่านส่วนประกอบนะเฮ้ยมันได้รสชาติที่ซับซ้อนเพราะอะไรครับ มันเป็นแบบ ช็อกโกแลตนะครับ ที่ใส่ เนยโกโก้กับโกโก้แมสเข้าไปด้วยกัน พอมันเป็นเนยโกโก้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันจะมีรสชาติของเนยเข้ามานะครับ เพราะถ้าเกิดคุณอ่านดีๆนะอ่านตามส่วนประกอบดีๆถ้าเกิดใครเรียนทำอาหารจะรู้นะครับว่า ถ้าคุณใช้โกโก้แมสอย่างเดียวเนี่ย มันจะมีความ เป็นโกโก้ออกมา แต่พอมันคุณมีการผสมเนยโกโก้เข้าไป เฮ้ยมันจะมีรสชาติเนยอ่อนๆออกมาด้วยนะครับ ดังนั้นก็ทำให้ช็อกโกแลตตัวนี้ มีความ นุ่มนวลนะครับ มากกว่าเจ้าอื่นนะครับ เฮ้ยโอเคนะ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับที่ถ้าตกราคา 40 บาทเนี่ยก็โอเค ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็คุ้มอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าทำได้ดีกับของตัวนี้ เพราะว่า นานแล้วที่พี่ไม่ได้เจอแบบไอ้ช็อกโกแลตเกรดนุ่มๆอ่ะรวมถึงช็อกโกแลตที่ มีความนุ่ม ถามว่ามีช็อกโกแลตที่รสชาตินี้ไหมก็มีนะ แต่ว่าไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาใช้โกโก้แมสผสมเนยโกโก้ไงมันก็เลยให้มีความนิ่มนวลของเนยโกโก้เข้ามานะครับ โอเค ถือว่าทำได้ดีนะครับ สมนะครับที่มาจากแดนไกลนะครับประเทศฝรั่งเศส โอเคครับถ้าจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ